เอ่อสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ วันนี้มาลาบเป็ดครับลาบเป็ด ทั้งลาบทั้งอิหยังก็ทั้งต้ม ทั้งทอดครับมีมีหลายอย่างอยู่ครับ อันนี้ก็คอเป็ดครับ คอเป็ด อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้มเป็ดครับนี่
ลาบลาบเป็ดปากเปี้ย
มื้อนี้มื้อนี้สิลาบครับ ลาบเป็ด ตอนนี้ก็ ทั้งที่ก็ฟักแล้วครับฟักเนื้อ นี่หามาพิเศษเลยครับ หามาให้ลาบโดยเฉพาะเลยครับ นี่ก็ พอลาคั่วบ้านผมเด้อนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ อันนี้ข้อเป็ด
พ่อเป็ด
ครับ
แล้วหนังมันใส่ลาบบอกว่า นี่
ข้อเป็ด
ตัวข้อมันก็จะ ทอดคือแป้งทอดเอา
เออ เดี๋ยวเอาหนังเอาหนังลาบบ่
ครับ
เออมีหนังและแซ่บดีเนาะ
แบบว่าล้วนน้อยๆแบบเอามาซอยเลย
เออ
แต่เป็ดหมูนี่มันบ่หยาบ
อันนี้ก็ปากเป็ด อันนี้ปากเป็ดจะเฮ็ดจังไดกิน
ทอด
ทอด
ครับ
ชุบแป้งบ่บ่ต้อง
โอ้ทุบแต่ข้อมัน
ชุบแต่คอ
อันนี้เอาไปทอด
อันนี้ทอดกินครับ ทอดกินแก้มเหล้ากิน โอ้ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ซื้อคอเป็ดมานำครับ คอเป็ด โอ้หลายอย่างครับพี่น้อง หลายอย่างหลายเมนูอยู่มื้อนี้ อันนี้ก็ลาบ อันนี้หั่นทั้งหนังเลยบ่นี้
หนังมันติดมาหน่อยนึง เลยหันทั้งหนัง
แซ่บเด้อครับมื้อนี้ เมนูหลายอย่าง
ลาบเป็ดคันมีแต่เนื้อบ่แซ่บเลย
เออแซ่บ
มันต้องมีหนังล้วนไอ้
เพิ่มมีหนังแล้วลวกหนังเออแซ่บๆ ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกอยู่
โอ้
ครับอันนี้ก็สิตำเครื่องเลยครับเตรียมเครื่องไว้แล้ว อันนี้ซอยใบมะกรูดครับ
มันต้องเอาไปขั่วก่อนมันจังหอม
เออเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็สิเอาไปคั่ว
ขั่วแล้วเอามาตำมันจัง ถูกหลักการ
ไว้ซึ่งไข่ละ
รอตอนอนุของมัดเลยล่ะนี่หันคือผม
อ่าเลย
แม่น
นี่อารมณ์เวีย
รองยมโตอยากมันสเตะผงคืนใน
เวลาไปขัวมันจะหอมหน่อยลุงนะ จะหอมแห้งเลย
ครับอันนี้ก็
อืม
ที่ต้ม
คือต้มกระดูกต้ม เครื่องใน
เอ่อตกกระดูกตรงข้างในครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม
อืม
พริก
ครับ
หมดจริงด้วย
ได้ส้มยังนี่
ไอ้มะขามเปียก
มะขามเปียก
ละใส่กัน ใส่พริกอย่างสู้กัน
ครับตอนนี้ก็ เครื่องใส่ลาบครับที่ครัวแหละครับ
เวลาเอาขึ้นเอาง่าย มันบ่เฒ่ากินอันนี้นะ
มีกระ มีกระเทียมครับกระเทียม
ฮะ
แล้วหอม
ไข่
สิงไข่ครับหัวสิงไข่ครับ
เดี๋ยวจำนี่ก่อนหมู่นี้มันใหม่ไว้
ต้อง ต้องคั่วให้มัน
ไปหาก้อนคาอยู่
ใบมะกรูดอย่าอย่าทำนี้ ใบมะกรูดมันจะไหม้ ใส่ลาบครับคั่วใส่ลาบ มันจะหอม
เออแล้วนอนที่ไหนวันนี้
อันนี้ หนังมันวะ
อืมหนัง
หนังเอาไปเฮ็ดยังไง
เอาไปลวกซอยใส่ลาบ
เออ ลวกซอยใส่ลาบ ครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดสองอย่างครับทั้งลาบทั้งต้มครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งทั้งสองอย่างเลยแหละครับ
อะไร
ลาบเป็ดครับต้มเป็ด อืม
เป็นมูนะเนี่ยเพิ่นเอิญมาเป็น
ข้อเป็ด
แม่ครัวค่ะคุณ
อ่านเพิ่นบ่ลาก็คั่วเครื่องล่ะครับ คั่วเครื่องใส่ลาบครับเกือบสุกแล้ว โอ้หอมนะตัวนี้
หอมแล้วเดี๋ยวปรุงแล้ว
เริ่มหอมแล้วครับ ว่าท่านได้สุกแล้วเนี่ยหอมแล้ว หอมแต่เครื่องก็แซ่บแล้ว
โอ้มันเสียบหมด
คืนนั้นแหละมีคน ได้กินอยู่นี่อะไรวะหมูหันลูกเราก็ติดตามอยู่มีคนต้มคน
นี่ก็
อันนี้ก็ไล่สด
เต้น
ลาบ วันนี้ก็ปากเป็ดครับ
อันนี้ก็ไล่สด
สิทอดเด้อครับ โอ้หลายอย่างเมนูมื้อนี้สามอย่างครับ
แม่สวย
ผู้สาวปากแดง
สวยมาแล้ว
นี่ก็แม่ครัวครับ
นาวนาว
แม่ครัวมาซอยเฮ็ดกินอยู่นี่แหล้วมากินนำกันมื้อนี้
เป็นคนสวยได้
เอาตัวนี้นี่ก็สุกแล้วครับ
เฮ้ยแล้วปีนี้ทำไมเห็นออกเยอะล่ะ
โอ้หอมไหม
หอมแล้วกันเฮาบ่ขัวมันหึ่นตัวมันนี่
หอมอ่ะ เออมันบ่แซ่บอันนี้หอม
ครับมันบ่บ่มีกลิ่นบ่มีหยังนะ
หอมตะไคร้ขั่วหอม
ไปกับน้องชาย
พริกหอมกระเทียม
เห็นอยู่เห็นหมดแล้วติดตามตลอด ว่าเนี่ยติดตามตลอดแหละ
ต้องเฮ็ดแบบลูกทุ่งจังแซ่บ
ไปกับน้องชาย
ไอ้คนนั้นไม่มาลีไปลูกสาว
ลิง ลิงติกริน
หือ
ต้องส่งลูกไปโรงเรียน
ที่กรีน
วันนั้นไปสี่โมงเจ๊
พริกแห้งคั่ว
อันนี้เบอร์แล้วเขาเอาไปฟังนะ เปลี่ยนมาแล้วตัวไป
นี่ก็เครื่องลาบครับก็ตำแล้ว
แต่ส่วน
ที่เป็นครัวว่างหันเนี่ยครับ
ส่วนมากที่บ่ตำพริกสดนะสิใส่พริกผงมันจังหอม
เอารากผักชีไหม เวลาเนี่ย
เออใช่ เฮ้ย
ต้องการเอาอีก
พริกขั่ว
พี่อยู่ไหนวะ
นี่ก็ต้มเครื่องในครับพวกตับไตครับ
แก้วอยู่ไหนวะ
หลาย
ต้มใส่ลาบ
พี่ดีวันนั้นพี่ดีไม่ค่อย พี่ดีไม่ค่อยเมาอ่ะวันนั้นน่ะเห็นอยู่ในไลฟ์
อืม
อะไรอะไรเจ้าภาพไง
ลูกเป็ด
ทักทายโต๊ะ
เออ
ยื้อกัน
โอ้เจ้าภาพใหญ่เนาะ
ว่าใหญ่
เออคอยบ่ได้ไปยังมามื้อนั้นมันไปนำแล้วก็ย่างให้เขา
ไม่ไปไง
อันนี้หนัง
วันที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะใส่ทีหลัง
อะไร
ให้มันเดือดอีกก่อน
ไม่ใช่ชูรส นี่แป้งค่ะ แต่ลายแบบลาย
ก็ว่าแป้งก็ดีแม่เนี่ยแม่ก็ผสมสูตรอันมาก ถ้าทอดกุ้งทอดนะเราไม่ใส่เลยเพราะว่า
อันนั้นใช่ชูรส ฮะ
อันนี้ปากเป็ดที่ที่ไหนนี่ทอดที่
ทอดจ้า
ปิ้ง ทอด อันนี้กำลังปรุงเครื่อง
แป้ง
ฮะแป้ง
ใส่แป้งน้ำจ้า
โอ้ใส่ยังลายแท้
กูจะใส่อีกห่ออยู่ได้จ้าโอ้ยยังสิหลายจ้านี่
อันนี้อันนี้
แม่น
ผสมไป
นี่มันน้อยเลยนี่แป้ง
เดี๋ยวจะใส่อีกอยู่จ้า
สูตรมันนี่แซ่บแฮง
อืมตอนนี้ก็มักครับทอด
น่ะเห็นบ่มักไปมันบ่มีแป้งซ้ำ มันต้องใส่อีกห่อหนึ่ง
ต้นซุปคนแหละที่นี่
นี่ลวกใส่บ่
ใส่กระเทียมดองบ่
ใส่สิจ๊ะ
บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อใส่กระเทียมดอง
ฮะลวกเครื่องใน
ใส่กระเทียมดองไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใส่อยู่
นี่
ล้วนล้วนเนื้อเป็ดครับนี่
ครัวละ เนื้อเป็ด
ครับ สุกแล้วเรียบร้อย
เป็ดตัวหนึ่งหมด
ครับ บ่ได้เอาเหมิดเอาแต่ ขาครับ ขาเขาเหน็บมาครับหัวมัน
โอ้เอาไหม
หัวก่อน เพื่อจะเพาะ
หัวบ่แม่น
สลิม
ไปโกนลง
อันนี้เนี่ย
เต็ม มันออกเลยตัว มันบ่ได้ยากที่ทานเฮาเด้อ อู้เติม
ให้ให้โยมรับไปเติมสามโลเลย
เนี่ย
ตั้งที่ซอยหนังครับ
คันคันลาบบ่มีหนังมันก็บ่แซ่บเลย
เยลีเอากระทะตัวนี้เหรอ กระทะนี้
ตั้งปีกับเครื่องในครับ พวกตับพวกไต
ตัวแม่มันคุ้มจนเจ็บมือแล้วก็โอ้ย
ที่ร้านก็หั่นบางมากเลยนะ
ครับอันนี้ก็ที่ปรุงเครื่องแล้ว
ใส่ต้มใส่ต้มซอยใส่
ตัวนี้ใส่ต้มเหรอ
ครับ
ใส่ต้มอันนี้ใส่ลาบ
ลาบตัวนี้ใส่ลาบ ผสมมะนาวนั่น บีบมะนาวใส่แล้ว เกือบจะได้กินแล้ว โอ้ ลาบเป็ดนี่ก็สิแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแท้แล้วมีเครื่องในหลายปานนี้ก็
นี่ก็ใส่เครื่องเครื่องหอม อันนี้ลาบ
ตตอนนี้ก็ปรุงเครื่องก่อนครับ
อ่านี่ก็ใส่ข้าวคั่ว
เขานี่
ข้าวคั่ว
จากนี้ไปเรียกเขา
ใบสวา
ลูกหอมแห้งเลยเขาคั่ว ใส่ตุ่มมาบ่ตรี
ใส่แล้วคลุกให้มันเข้ากันก่อน
โอ้ยหอมแต่เครื่องก็เสียบแล้วหะลาย
หอมข้าวคั่วเป็นตัวแซ่บเลย ไม่ต้องกินหรอกมั้งได้กินแต่หอมข้าวคั่วก็อิ่มแล้วแซ่บแล้ว
อิ่มแล้วตอนนี้ จะกินรู้ไหมอีกก็เนี่ยจะเปลี่ยนโหลดหลวงเขาว่าที่นึง ตัวพยากรณ์อากาศเขาตะบนเฮามันจะมีช่วง
ปรุงเครื่องหอมบัดนี้
ไว้ที่นึง
ปรุงเครื่องหอม
คนน่ะภายในเจ็ดนี่
หอมผักชี
เดี๋ยวพวกต้นหอมผักชีทำไง เราเรื่องบานอ่อนเนาะ
แล้วก็คลุกเข้ากัน
ผมเปิดบกหมดแล้วน้ำมันคุณเลยของตะกี้
เฮ้ย
ของตะกี้ตัดยังซ้ำเก่าอยู่เนาะ เราเรื่องน้ำ
นี่ก็
โอ้พร้อมแท้ว่ะ
พร้อมชิมแล้วทีนี้
อืมพร้อม เรียบร้อยแล้วบ่นี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครบทุกอย่างแล้ว
เออถ้าแต่ชิมด้วย <laughs> จืดจางก็ ค่อยแต่งเติมเอาบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อมากินลาบเป็ดนำกันเด้อมื้อนี้มื้อนี้ก็
เออ เออชิมก่อนเด้อพอครัวสิชิมก่อน
เอฟ ซี ก็
อืม
มาเยี่ยมบ้านครับซื้อเป็ดมา
อืม
หลายโตอยู่ครับมากินครับ
อืมเอาแซ่บอยู่
ตอนนี้ก็มันลาบทั้งลาบทั้งทอดทั้งต้มครับมื้อนี้
แซ่บแซ่บอ้าวแล้วล่ะเด้อพี่น้อง
ทางคุณก็ทอด ครับ ครับตอนนี้ก็ลาบกันแล้วเด้อครับซีมเบิ่งจะน้อยก่อนนี่ครับ โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีอยู่แล้ว นี่ครับ แซ่บอีหลีครับ อืม สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลาบกันแล้วแล้ว พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้กดติดตามนำแน่เลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วพร้อมซิมพร้อมกินบัดนี้
อืม
มาซิมเบิ้งทีนี้ จืดจาง ก็แต่งเติมเอา
เป่าเฮ็ดหยัง
ฮะ
เป่าเฮ็ดหยัง ว่าอยากสดร้อนๆคือเป่า ครับเด้อพี่น้องกินลาบเป็ดเด้อแล้วนี่เรียบร้อยแล้วครับ
หัวเป็ดทอด
หัวเป็ดทอดกับ
อันนี้ต้มโครงกระดูก
อืม
เป็ด
ต้มก็มีครับ
อืม
กับลาบ
แซ่บ
ลาบเป็ดก็มีครับนี่มื้อนี้แก้มแล้วครับ
เออผักนี่ก็ผักผักเม็ก
เออ ผักเม็ก
ถั่วฝักยาวแล้วก็ กะหล่ำ
เออมื้อนี้ก็
กะหล่ำปลี อืมผัก
กินแล้วกินแล้วกินแล้วมากินน้ำกันครับ
เข้าห้องแล้ว
ตอนนี้ก็แก้มแล้วครับมีน้ำชาครับ
เอออ่า
น้ำชา ของแก้มแซ่บ
เม็ด
อันนี้ต้อง น้ำจิ้มยังก็ซอส
นี่ซอส
ซอสพริก
เออซอส อืมครับนี่มันถือกันครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์
ไอ้เป็ดหลายมันต้อง อันนี้พริกสด
กดติดตามนำเด้อครับ รับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือดูเลยกรอบถึงกระดูกเลย